เอาใหม่นะ วางลงไปปึ๊บ รู้สึกตัว ทีนี้ตั้งใจดูว่าเราจะไม่ยอมรู้สึกตัวเด็ดขาด ยกมือขึ้นเหมือนเดิมค่อยๆวางนะวางไป โดนพื้นปั๊บรู้สึกตัวไหม เนี่ยมันก็ยังรู้สึกอยู่ ไม่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่เจตนารู้สึก ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นธาตุรู้ เป็นธาตุรู้มันจะรู้โดยธรรมชาติอัตโนมัติ ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายรู้ไว้เลยว่าความรู้สึกตัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความตั้งใจของเรา ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ตัวรู้ตัวนี้ก็จะทำงานอยู่นั่นเองคือความรู้สึกตัว ในการภาวนาเนี่ย เราก็แค่เอาสติการระลึกมาไว้ที่การรู้สึกตัว ภาวนาทำไปเรื่อยๆจิตก็จะชินอยู่กับปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่เราเผลอไป ไหนเผลอไปอนาคตเผลอไปอดีต ตอนนั้นความรู้สึกตัวก็จะหายเราก็จะไปอยู่กับภาพมายาจิต ซึ่งเป็นสิ่งลวงสิ่งไม่มีอยู่จริง แต่อวิชชาเนี่ยมันหลอกเรา มันสำคัญมั่นหมายมันให้เห็นว่าไอ้อยู่ในความคิดเราเนี่ย มันจริงมันจังเป็นตัวเป็นตนเป็นมิตรเป็นศัตรูเป็นข้าวของเป็นทรัพย์สิน เป็นลูกเป็นเมียอยู่ในนั้นเหมือนจริงเหมือนจัง เราทุกคนก็เลยไปหลงติดอยู่ในมายาจิตของเราเองนี่แหละ ก็กลายเป็นความหลง ทีเนี้ยรู้สึกตัวนี่แหละมันไปฆ่าความหลง รู้สึกตัวภาษาบาลีท่านก็เรียกว่า พุทธะ พุทโธแปลว่ารู้แล้วรู้แล้วเนี่ยคนสมัยโบราณที่ก็พูดกันโอ้พุทโธเอ้ยเนี่ย ของไม่รู้ตัวนี้มันซ่อน ต่อหน้าต่อตาเรานี่เอง เพียงแต่เราเอาสติมาตามระลึกรู้ กายของเราเวลาเราเดินไปจ่ายตลาดไปทำการทำงานเนี่ย ก็ให้มีสติระลึกรู้ นะตอนที่กายมันไม่สัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาสัมผัสกายเช่นมีแมลงมาเกาะมาไต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นั้นให้รู้สึกตัว แต่ข้อพึงระวังความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะมี มันรู้ขณะเดียวก็จบไปเลยนะ อย่างพระอาจารย์จับแก้วใบนี้นะเนี่ย จับปั๊บก็รู้สึกตัว รู้สึกตัวเกิดขึ้นตรงไหน เกิดขึ้นตรงระหว่าง นะมือที่สัมผัสกับแก้วความรู้สึกตัวไม่ใช่ว่ารู้ว่าจับแก้ว แต่ว่ามันจะรู้แค่ตรงนี้นี่รู้สึกตัวแค่ตรงนี้นี่คือตัวเห็นไหมนะอย่าไปบอกว่าโอ้อย่าไปวิตกวิจารณ์ว่านี่เรารู้สึกว่าเราจับแก้วอันนี้ไม่ถูก